จะถามเรื่องกองรีทหน่อย อันนี้มีคลิปที่แบบมีสปอนเซอร์มานะ เอ่อตัว
ครับ
Prospect อะ
ครับ
ลงทุนรีทปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงต่ำจริงไหมเนี่ย แนะนำไปดูกันนะครับ ถ้าใครสนใจแนวปันผลนะ เออเผื่อเป็นข้อมูลนะครับ
อืม
อ่ะ ทีนี้เขาถามจากคำถามจากคลิปนี้นะ เขาถามว่า ลงทุนในกองรีทมีระยะเวลาที่กำหนดไหม สามารถซื้อขายในตลาดหุ้น ได้ ได้ในตลาดได้เหมือนหุ้นไหม
ใช่เหมือนกันครับเบิร์ตซื้อขายเนี่ยใช้ ticker หรือว่าไอชื่อย่อหุ้นเนี่ยครับเหมือนหุ้นทั่วไปเลยเบิร์ตซื้อขายในสตรีมมิ่งเลยครับเบิร์ตครับในสตรีมมิ่งเลยครับพิมพ์ชื่อ
อืม
Prospect ในสตรีมมิ่งได้เลยครับเจอเลยครับ
โอเค อ่ะ
มีระยะเวลาไหมระยะเวลาหมายถึงเดาว่าอาจจะถามเหมือนเหมือนพวกกองทุนรวมอะไรพวกนี้แน่เลยใช่ปะ
เอาละครับ หุ้นกู้อะไร อืม
เออเรื่องระยะเวลาเนี่ยต้องบอกว่าโดยปกตินี่นะครับแต่ละกองลีดเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเขาเรียกว่าระยะเวลาพวก leasehold อย่างเงี้ยก็จะมีระยะเวลาบอกด้วยครับเบิร์ตว่าเขาเนี่ยเหลือระยะเวลาเนี่ยของทรัพย์แต่ละทรัพย์เนี่ยอีกกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกด้วยครับแต่ส่วนมากก็จะค่อนข้างนานครับแต่ส่วนกอง
อืม
Prospect เนี่ยจริงๆแล้วตัวผู้จัดการกองเนี่ยนะครับเอ่อเขาก็จะมีเอ่อเขาเรียกนโยบายในการที่จะเอ่อ forever อ่ะนั่นแปลว่าต่อให้กองนี้จะหมดอายุเขาก็จะซื้อกองใหม่มาเติมอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับ